อ่ะสวัสดีนะครับ เช้านี้ อ่า เดี๋ยวมาอัปเดตสวนให้เพื่อนนิดนึงนะครับ พอดี เสี่ยแกไปเมืองนอกนะฮะ ก็ อีกไม่กี่ปีก็คงกลับมานะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวอัปเดตให้นะ ว่าอะไรเป็นยังไงนะครับ ฟาร์มไก่ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็ ตรงนี้มีต้นมะม่วง แต่ไม่รู้เป็นสายพันธุ์ไหน น่าจะเขียว เขียวรับประทานนะครับ เขียวเสวยนะฮะ ข้างในนั้นก็ อันนี้ก็ต้นมะม่วงนะฮะ ข้างในนั้นน่าจะต้นลำไยนะครับ ไม่ก็ต้นลิ้นจี่นะฮะ ไม่ได้เข้าไปให้นะฮะ ตรงโน้นก็เป็นซุ้มกรงซุ้มไก่ ก็อยู่ที่เดิมนะครับเพื่อน ต้นลำไยฮะ น่าจะต้นลำไยตรงนั้นนะครับ อันนี้ก็ ทางนี้ก็เป็น เป็นสวนส้มนะครับ เดี๋ยวเดินเข้าไปดูให้นะครับ เพราะว่าวันนั้นเข้าไปทีละ เหมือนมีทางเข้าอยู่เหมือนกันนะฮะ โอเคนะครับ มีมะนาว ส้มหรือมะนาว เอาให้แน่ คลับคล้ายคลับคาจะเป็น ผมแยกไม่ออกว่ะ ต้น น่าจะต้น ต้นส้มนะฮะ อันนี้เป็นต้นส้ม ต้นส้มที่ เพื่อนปลูกทิ้งไว้นะครับ ตรงนู้นก็ใครก็ไม่รู้นะฮะ กูจำไม่ได้เพื่อนเลย นั่นแหละ อันนี้ก็จะเป็นสวนนะครับ มันมีประมาณนี้นะฮะ ที่เราปลูกทิ้งไว้ สวัสดีครับ <laughs> ถ่ายกันเด้อ อ่า โลอย่างป่ะ อันนี้ก็เป็น ต้นอะไร ต้นลำไยนะครับ ลำไยโดนแมงกินใบนิดนึงนะครับ ที่เมืองเนี่ยมันเป็นพื้นที่ดีเพื่อนเอ้ย พื้นที่ดี น้ำก็อยู่ข้างๆ ทำดีๆ ทำลุยอีกรอบน่าจะรอดฮะ เออ มาถ่าย
พังพร
ถ่ายสวน
พังพร
เออ
มันสมากินไก่
ฮะ
พังพร
พังพรกินไก่
ไม่มา
สองพังพร
ไม่ฉลาดแล้วตัวนี้ไปตรงนู้นแล้วตัวนี้ไปตรงนี้
โอ้
ไม่ฉลาด
อ๋อ เป็นอย่างนั้น อ่ะ อันนี้ก็ ต้นลำไยนะฮะ โอ้ย ไม่น่าห่วงหรอก แค่แมงกินใบ ต้นไม่ตายก็จบข่าวนะฮะ ตรงนี้ โอเคนะฮะ อันนี้เป็นต้นแรกนะเพื่อนนะ ต้นสองก็ยังอยู่ดีนะฮะ ก็ อาการส่วนใหญ่ที่เห็นนะครับ กูว่ามันเป็นตั๊กแตนมาเพื่อนวะตั๊กแตนกินใบแล้วมั้งเนี่ยฮะ เนี่ยหรือไม่ก็แมงไอ้นะจำได้ปะไอ้แมงที่มันเป็น แมงแดงที่ชอบต่อยหำอะ เคยเห็นอยู่นะเอออารมณ์ประมาณนั้นไอ้พวกนี้ชอบกินใบเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ต้นกล้วยที่เพื่อนปลูกไว้นะครับก็ยังอยู่ดีนะฮะ อ่ะเนี่ยออกลูกออกอะไรแล้วเนี่ยกล้วยอ่ะโอ้ดี ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ ต้นลำไยนะครับอันนี้ก็ต้นกล้วย ต้น อ่ามะละกอนะครับลูกดกมากใช้ได้ ดีเลยนะฮะ มีต้นมะพร้าวนะฮะ แล้วนู่นก็อ่า จำชื่อไม่ได้แล้วเนี่ยที่เขากินยอดชะอมเออนั่นชะอมนะครับ อันนี้ก็ ทางเข้าสวนนะ ประมาณเนี้ย ว่างอยู่ น่าจะมีสัก สี่ไร่อยู่มั้งเนี่ยเออ นี่ก็ต้นมะพร้าวนะครับอันนี้ก็เป็นต้น คลับคล้ายคลับคล้ายเป็นกระเจี๊ยบหรือเปล่าฮะเนี่ยน่าจะกระเจี๊ยบแล้วมั้งฮะน่านะ แล้วก็ไอ้ต้นพวกนี้ผมไม่รู้ผักไม่ใช่ผักหวานมั้ง <laughs> ใบมันจะขนาดนี้ นะฮะประมาณนี้ อันนี้ต้น มะม่วงนะครับก็ยังอยู่รอดดีอยู่น่าจะเขียวเสวย หรือยังไงน่าจะใช่นะครับ อ่า ใบอันนี้คลับคล้ายคลับคา แต่ผมจำไม่ได้ไม่น่าจะใช่ต้นคอแลนมั้ง ไม่ใช่ละ อ่ะ ต้นไม้นี่ยังอยู่นะครับอันนี้ก็สวนลำไยนะครับ อ่ะก็เดินดูไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะ นี่นี้ทางนี้ก็มี มีต้นขนุนนะครับ อันนี้น่าจะติดดินแล้วล่ะดูจากสภาพแล้วเนี่ย เออรอดรอด รอดอยู่นะฮะ <laughs> สวัสดีครับ น้ำฝรั่งนะครับฝรั่งคนนี้ชอบไปเลี้ยงหมูนะฮะ เขามีความสุขของเขาฮะเมื่อก่อนเคยมาศึกษาความรู้ไปเลี้ยงหมูกับพ่อผมอยู่ช่วงหนึ่ง หลังจากนั้นเขาก็เลี้ยงเองนะครับ อ่ะอันนี้ก็ ต้นลำไยนะฮะอันนี้ก็ เป็นขนุนนะครับ อันนี้ก็ลำไยเหมือนกันแล้วเนี่ย วันข้างหน้ามึงมามันก็อันนี้เอาเด้อ ส่วนใหญ่เนี่ย บางต้นแม่งเป็นลาดำ เห็นปะเพื่อน ยาใส่ซะก็น่าจะหาย ไป อ่ะนี่ก็ต้นกล้วยนะครับ อันนี้ก็ เฮ้ย <laughs> ใช่มั้งเนี่ย เสียบกิ่งมาโหดมาก มะม่วงด้วยนี่ ม่วงอกร่องอย่างเงี้ยเหรอ เออ อันนี้แล้วแต่พี่ให้ให้พ่อแม่พิจารณาเอาเด็ดได้เด็ดเลยวะ ขึ้นแล้วเนี่ย อ่ะ พวกนี้มันเป็นไอ้นี่ อาการลาดำกินใบ มันรอดอยู่แล้ว แต่แก้ไขใบนิดหน่อยนะฮะ วันข้างหน้า อืม อันนั้นก็ลำไยละมั้ง อันนี้เป็นอะไร นึกไม่ออกแต่ปลูกเขาปลูกไว้ให้แล้วนะ อืม ก็ประมาณนี้ นี่ก็ต้นลำไย นู่นก็ต้นส้มโอ อ่า อันเนี้ยนึกไม่ออกต้นอะไร คอมเมนต์หน่อยเนอะ นะฮะ อันนี้ก็ยังไม่ตาย ส้มโอนะฮะ ใบมีอยู่ สองจุดนะครับ อ่ะ ต้นมะพร้าว อ่าฮะ นี่ก็ส้มโอ ที่เหลือ อันนี้ก็เป็นมะพร้าว อันนี้ก็ลำไยนะฮะ อันนี้เดินมาให้ถึงข้างหลังให้นะครับ โอ้ อันนั้นก็ส้มโอละมั้งนั่นน่ะ อันนี้ก็ต้นมะ มะม่วงนะฮะ เออดี หลังๆนี่เป็น เป็นมะม่วง ไอ้พวกนี้เป็น เป็นมะกอกน้ำนะครับ แต่ไม่แน่ใจมะกอกน้ำยักษ์หรือเปล่า จำไม่ได้ หนอนแวะมานิดหน่อยนะครับ หนอนกินใบ อ่ะ ส่วนหลังนี่เป็นมะกอกน้ำ อ่าฮะ อันนี้ก็เป็นส้มโอนะครับ เดินมาข้างหลังนี่ก็เจอเป็นมะกอกน้ำอีกหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นส้มโอนะครับ มึงหมดไม่น้อยนะเนี่ย ทำที่เนี้ย เดินเดินมาเนี่ย อืม อันนี้ก็เป็นมะพร้าวทั้งหมดนะครับ โอเค อ่าฮะ เดินไปข้างหลังนู่น อันนี้ก็ ตรงนี้ ตรงนู้นต้นขนุนมั้งนะ อืม อันนี้ต้นขนุน ขนุนอะไร ทองประสิทธิ์ เออ โอ้ย ติดแล้ว ขนุน อีกไม่กี่ปีก็ได้กินแล้วครับ อันนี้ต้นอะไรนะกูจำชื่อไม่ได้ ที่เขาไปต้มไปนึ่งอ่ะ มะลิ้นฟ้านี่ไง <laughs> น่าจะนะ อันนั้นอะไรฮะข้าวหลามหรือไง นะฮะ นี่มะลิ้นฟ้า ภาษากลางผมจำไม่ได้ชื่อว่าอะไรนะครับ โอเคนะฮะ อ่า อันนี้ต้นของเพื่อน ที่เองปลูกนี่ได้กินแล้วเนี่ยดูดิ อันนี้เป็นพุทราพุทรายักษ์ว่ะ ขอชิมหน่อยนะฮะ สดๆเลย แม่เพื่อนบอกไม่มีสารเคมีนะฮะเดี๋ยวเราจะกัดดู แต่ว่าระวังแมงเขาว่าอย่างนั้น สารเคมีไม่มีจริง แต่แมงก็กินอยู่นิดนึง แมงกินในเรากินขอบ มันหวานนะเนี่ย อืม หวานมากเพื่อน ขออีกสักลูกดิลูกมันไหนดีๆดิ ลูกนี้นะ คนปลูกไม่ได้กินแล้วนะคนกินแม่งไม่ได้ปลูก <laughs> กูชิมหน่อยนึง อ่ะอันนี้นะฮะ ต้นพุทราลูกดกมาก ลูกดกดีนะครับ อืม นี่พุทรายักษ์ นี่พุทรายักษ์นะครับพุทรายักษ์ เองลงไว้กี่ต้นหนึ่งสอง สาม อืม ในผลผลิตแล้วล่ะครับ ดีใจด้วยครับเพื่อนเลย เด็ดไปสามลูกแล้วเนี่ย <laughs> อ่ะ อันนี้ก็เป็นพุทรายักษ์นะครับ โดดไปหน่อยนึง อ่าอันถอนมานะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าร่องเป็นร่องน้ำน้ำล้นมาหากันหรือเปล่า อ่ะ วันนี้เป็นพุทรานมสดหรือเปล่าฮะเนี่ย อืม นี่เป็นพุทรานมสดนะฮะ ชิมหน่อย ลูกหนึ่ง ลูกนี้ ใช้ได้เลยเพื่อนเอ้ย ต้นใหญ่เบิ่มเลยเนี่ย นี่นะ มันเปรี้ยวๆหวานๆใช้ได้ต้นนี้ นะครับ ได้ผลผลิตแล้วล่ะ อ่า ฝั่งโน้น อันนั้นก็เป็นพุทราเหมือนกัน ปลูกพุทราไว้เยอะเหมือนกันนะครับ สวนเพื่อนนะฮะ ข้ามไป อึ๊บไป อืม ส่วนหลังนี่ก็เป็นอย่างนี้ อืม อันนี้ก็ออกลูกละ แต่ยังไม่ใหญ่นะฮะ ฝั่งโน้นก็เหมือนกันนะครับ อ่า นี่ก็ต้นมะม่วง ไม่ใช่มะม่วง อะไรนะ ลำไยนะครับ นี่ก็เป็นพุทรานะครับ ต้นนี้สวยดีว่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวชิม ชิม เจ้าของสวนไม่อยู่นะฮะ ยัง อันนี้ยัง ยังกินไม่ได้นะฮะ เออ ไป อันนี้ก็เป็น อ่า ต้นไม้ที่เพื่อนปลูกไว้นะครับ ออกลูกแล้วเนี่ย อันนี้มะนาวแน่นอนเนี่ย ยังไงก็มะนาวนะฮะ โอ้ ดกมากนะฮะ ที่ดีน้ำดีนะครับ นี่ก็ต้นมะนาว อืม นี่ก็ประมาณนี้ ที่เหลือก็ข้างหลัง เดี๋ยวโดนเดินไปดูบ่อให้นะฮะ บ่อนี้อยู่หลายสิบปีแล้วฮะ ตั้งแต่พวกผมเด็กๆละ ผมกับเพื่อนคนนี้โตมาด้วยกันนะครับ เนี่ย น้ำดีอยู่ เออ เข้าท่า ข้างหลังนี่ก็เป็นสวน เดี๋ยวจะขึ้นไปให้ดูอยู่ยังไงยังไงอยู่ กูสุดแค่นี้แหละ อ่ะ เดี๋ยวกูขึ้นไปหน่อยนึง ล่างอยู่อาณาจักร อืม เห็นปะ นี่ก็มะนาว โห ลูกดก นี่ก็มะนาว นี่ก็ลูกดก โอ้ ดูปลาดิ เยอะด้วยนะเนี่ย นี่ก็สวน อ่ะ ปลา กูคงมาสุดแค่นี้แหละเพื่อนเลย โอ้ อันนี้เป็นต้นฝรั่ง อันนี้เป็นฝรั่งกิมจูหรืออะไร ไม่แน่ใจนะฮะ เป็นดงฝรั่งเลย ลงไปหน่อยนึง เอ๊บ นี่ไง ออกลูกออกผลละ แต่กูไม่เด็ดนะ <laughs> ใช้ได้ใช้ได้ วันหนึ่งมึงต้องมาซ้ำนะเพื่อนนะ ทำเกษตร กูรู้แมงสาหัส กู กูก็เพิ่งลุยอยู่เหมือนกัน แต่วันหนึ่งถ้ามันสำเร็จมา เรา เราจะมีกิน มีอยู่นะครับ ผมก็รู้ตัวเอง ไม่นานนี้นะครับ ว่าชอบเกษตรนะครับ อืม นี่ก็ต้นฝรั่ง ข้ามไปอีกทีหนึ่ง อันนั้นกูก็ไม่ดูนะ ต้นสายพันธุ์อะไร แต่เขาห่อไว้ให้เรียบร้อยนะฮะ อ่า ไป อืม ก็ประมาณนี้ ที่ร่มรื่นชื้นดีนะครับ อ่ะ นี่เป็นฝรั่ง อันนี้ไม่ลูกเหี่ยวลูกแข็งยังไม่รู้ ผมไม่รู้กิมจูมั้ง แต่ว่ามันยังไม่ค่อยได้ปุ๋ยมั้งเพื่อนเลย เอาเป็นว่าวันหน้ามึงกลับมามึงทำเองดีกว่านะ หลายจุด แต่ประสบความสำเร็จแล้วล่ะ แค่เนี้ยมันอยู่ได้แล้ว เนี่ย หมดก็ประมาณนี้ อืม อืม นี่ก็ประมาณนี้ เพื่อนผมค่อนข้างที่จะเก่งนะครับคนเนี้ย ทาบกิ่งต้นแอปเปิลได้ ขายไปแล้วด้วย โอ้ ใช้ได้ อันนี้ก็ กูไม่แน่ใจว่ะ ฝรั่งแหละ แต่สายพันธุ์อะไรไม่รู้ ไม่หงเป่าสือก็กิมจูนะฮะ อืม อ่าฮะ อ่ะ นี่ ก็มาให้เดินให้ดู นะครับ อืม ต้น กระท้อน โอ้โห ที่นี้แม่งชอบกระท้อนมั้ง ดินมันอนุมัติให้กระท้อนผ่าน ดูใบสิ ใบสวย จุดนี้ไม่แน่ใจนะเพื่อน พ่อปลูกฟักหรือปลูกแตงนะ บ้านก็ยังอยู่เหมือนเดิม นะครับ บ้านหลังนี้เมื่อก่อนพวกผมมาดูหนังกันตรงเนี้ย เริ่มจากหนังเป็นม้วนวิดีโอแล้วก็เป็นซีดีอ่ะ โอ้ อ่ะ อันนี้ก็ อันนี้กูไม่แน่ใจนะ แต่แต่โอเคต้นเนี้ย เห็นปะไอ้ฆาตกรที่แม่งชอบกินเนี่ย ต้นไอ้ตัวนี้เลยเนี่ย ต้นนี้ก็ยังอยู่ ผักหวานป่ะ <laughs> ไป อันนี้ต้นไหน ยืนตายแล้ว ดูใบครับคล้ายครับคา แอปเปิลปะเพื่อน แอปเปิลมันแห้งตาย อืม อันนี้อีกต้นหนึ่ง หรือจะเป็นต้นแอปเปิลจริงๆครับเนี่ย โอ้ยอยากให้มันตายกูเสียดายแทน หายากต้นแอปเปิลแถวเนี้ย หรือที่เห็นเห็นนี่แอปเปิลหมดเลยหรือเปล่า ผมไม่มีความรู้เรื่องต้นไม้มากมายนะฮะ พูดชื่อผิดต้องขออภัย อืม อันนี้ฝั่งนี้ก็ น่าจะเป็น มะนาวทั้งแผง อ่า อ่ะ อันนี้ก็อีกจุดหนึ่ง เดินเข้ามาดูให้ มะละกอ นี่ก็สวน อันนี้ สวนไก่ อืม มองแวบๆนึกว่ากัญชา <laughs> อ่ะนี่คือมะละกอ ต้นเนี้ย ไม่รู้จักนะครับ โอ้ย น้ำเพียบเลยเพื่อนเอ้ย ส้มโออะไรเนี่ย นี่ก็น่าจะใช่นะครับ อืม อืม น้ำค้างเต็มไปหมดนะดินเย็น นึกชื่อได้แล้วลิ้นฟ้า แต่ไม่รู้คืออะไร ภาษาไทยกลางนึกไม่ออก นะครับ อ่ะ สุดท้ายเดี๋ยวกูก็จะเดินออกทางนี้ แวะดูไก่ให้นะฮะ อันนี้ก็ยังอยู่ปกตินะครับ อืม ไก่แจ้ซะเยอะ อืมต้นลำไย ยังไง สวนไก่เพื่อน ยังอยู่กันดี เครื่องตัดหญ้าด้วย โอเคนะเพื่อน คลิปนี้กูก็ถ่ายให้หอมปากหอมคอนะครับ ให้มึงคิดถึงบ้าน <laughs> โอเค อืม สอนมาดิ <laughs> พอดีเจอพี่ที่รู้จักนะครับ อ่า นี่ก็เป็นที่บ้าน ปลูกต้นไม้ต้นหญ้า กูจำได้มาก่อนมีต้นแอปเปิลเหนืออยู่ตรงเนี้ยหายไปละ โอเคนะเพื่อนนะ คลิปนี้ก็ คงถ่ายมาฝากเองเพียงเท่านี้ ถ้าไม่ตาย การก่อน วันข้างหน้า ก็คงได้มาอยู่แก่ด้วยกัน แต่แถวหมู่บ้านจะได้มีเพื่อนคุย <laughs> โอเคครับ สวัสดีครับ